สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนจ้า มื้อนี้ก็มาบุกป่ากล้วยอำมาลากากีพี่น้อง ต้นมันงามปานนี้ หัวก็ส่ำสิเป็นตัวเฮ้ย มาหาก้นมันพี่น้อง ก้นมันสำปะหลัง <laughs> โอ้ย ว่าผิด มันต้น ก้นมันต้นไปเฮ็ด
ค่ะ
อยากกินมันเชื่อมเฮ้ยเนาะ โอ้ย ปีสุดไปใส่วะ มาลุ้นว่ามันสิเป็นหัวบ่พี่น้อง
ใหญ่หรือเปล่าเอ่ย
มันจักเดือนเฮ้ย
ปลูกตั้งแต่เดือน 6 แล้ว
เป็นหยังสิบ่เป็น น่ะ สวนของฉันยังเขาลักก้นไปเลยมันต้นนะ ก็เอิ้นมันต้น
โอ้ย
ลำงามปานนี้หัวก็ส่ำสิงามเสียเฮ้ย โอ้ย พอดีกินส่ำนี่นะ
มันทันได้แก่เนาะ
เออ มันแก่หลายมันก็หยาบเป็นเส้นเป็นเอ็นน่ะนะเฮ้ย
มันเป็นตับมัน
ป้า งามๆ พี่น้อง พอดีกินส่ำนี่นะเฮ้ย แก่หลายก็เป็นเส้นเป็นเอ็น นี่ เลิศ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  ว่าใหญ่เนาะ ยาวอีหลี
กินส่ำนี่นะเนาะ
พอดี พอมันแก่หลายมันก็เป็นเส้นเฮ้ย มันแข็ง
มาขุดที่เธอ เธอบอก
มันนางปลูกไว้แต่เดือน 6 เลยพี่น้อง บุกก่อนนางเห็นว่า โอ้ย อยากกินมันเนี่ยเนาะ ก็เลยขุดมา
พี่น้องเจ้าค่ะ เขาเชื่อมแบบใดพี่น้อง นางเชื่อมบ่เป็นนะคะ
ต้มน้ำตาลนี่แหละเฮ้ย ส่ำนั่นแหละ
อ่ะ หัวตัวนี้คือบ่เห็น
หัวบ่ดกบ่เฮ้ย
หัวคือบ่ดกเธอ
คือบ่ซี่สังลาง คือมันสำปะหลังเนาะ
แม่น
มันสำปะหลังบ่ซี่สังลาง ฮอดต้นฮอดลำพอได้
เออ
อ่ะ มีหัวเดียวนะ สำปะงามแต่ต้นมันนะ คันมันสำปะหลังต้นแบบนี้โห
เนาะ หัวมันเนาะ
ห่วย ซี่สปลาบอยู่แล้ว เหง้าใหญ่ปานนี้นะ
นะเธอ มันบ่เป็นหัว
อ้าว มันใหญ่มีเขาบอกเป็นหัว
หัวน้อยๆ นึง มันหงำอีหยังตรงไหนเนี่ย
อ้าว
นี่เราต้องหาเหิบใหญ่ๆ แบบนี้ นี่มันจะเป็นเหิบแบบนี้พี่น้อง
ที่มันแตกนะ มันอยู่เลิกหรือเปล่าเธอ
ไหนหัวเธอ
ใช่ อยู่เลิกหรือเปล่า เสียบเลิก
อ๋อ มันคือเป็นหัวบ่ใหญ่เธอ
จักมันหากับ มันต้นมันต้องหลายเดือนแล้วเฮ้ย บ่ มันต้องหลายเดือนหลายปีแล้ว
อันนี้สองหัว
ก็บ่รู้ ฉันว่ามันสิใหญ่คือมันสำปะหลัง
มันใหญ่ได๋ ในคันหนองนะใหญ่
มันมักดินแข็งเหรอ
ในคันหนองดินเหนียวน่ะ หัวใหญ่
อ้าว คือหัวน้อยเฮ้ย
หัวน้อย
พอดีเสื่อม เออ บัดอยู่คันหนองอะ ซะบัดแตกเหิบคักแตกเหิบแน่แท้ ดินแดงๆ นะ เห็นบอกก้นปีที่แล้วนะเฮ้ย
เออ
เหง้าเดียวกะเต็มกะต่า
อันนี้ดินน่าจะงาม มันบ่งาม
มันบ่มักดินอันนี้บ่จักมันอันนี้นะ
เออ
มันได้คันหนองไอ้หัวมันแตกเหิบนั่น นี่พี่น้อง มันต้น ประเทศไทยเขาเอิ้นมันหยังวะ มันต้นคือกันบ่
มันต้น มัน
มัน 5 นาทีได้คนละอย่างบ่
อันนี้แหละ
อันนี้บ่มัน 5 นาทีนะ
แม่น เออ หัวนี้ดิลูก
ถ้าเศร้าหลายบ่เฮ้ย เอาพอแต่เสื่อมก็พอ
มันได้
เจ๊อำมาลากำลังขุดมันนะจ๊ะพี่น้อง สงสัยหิวของหวานแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ไปงานดองเขาเจ้าก็กินโพดกินโพ กินจนแบบว่า จากท้องแบนๆ จนกลายเป็นแบบว่า
โอ้ย งูดิน
จากท้องแบนๆ จนกลายเป็นท้องป่องให้กับคนมาน 4 เดือน
ฉันอยากกินป่นกบตอนเนี้ย
ฮะ
ฉันอยากไปขุดกบ
บ่ จักว่ามีบ่จักเฮ้ย จักว่าหลายบ่จัก ฉันไปขุดกันนอนสไปฉันเพิ่นนั่นซ่อนเด้อเฮ้ย
ได้บ่
ซ่อนสู่ฮู
แม่นบ่
เออ
ฉันจะไปลองไปขุดเบิ่งในคันหนองเนาะ
ปะปะขุดเบิ่งบ่
เออ ไม่ค่อยเป็นหัว ก็งง
แม่น
ปลูกก่อนคันหนอง
ต้นเป็นตาเป็นหัว ปะไปขุดเบิ่งอยู่คันหนองปะ จะว่าเลิศกว่าบ่จัก เปลี่ยนบ่อนขุดนะจ๊ะ มาเทสคันคูหนองดินแข็งพี่น้อง ระหว่างดินแข็งกับดินดำมันได้สิเป็นหัวกว่ากัน เบิ่งมันแตกเหิบนะแม่
นั่นแหละหล่อนขุด
ให้ฉันขุดเหรอ
ขออนุญาต
สบายดีจ้ะพี่น้อง ดูชุดกดมันเลยค่ะ
เจ้าค่ะ เป็นตากล้องให้นางเจ้าค่ะ สุดกดมันตายแล้ว
เป็ดอยู่เลย คือแตกเหิบค่ะแค่นั้น ใส่หัวมันอยู่เหลืองแน่เลย
อ้าย สับมันแล้วเธอ มันดี เนี่ย
โอ้ย ห่ามึง เออ มึงก็สลัด เอาดินแข็งใหญ่กูกด
นั่น นั่น หล่อนซับนะ ซับ
หัวเป็นใหญ่เฮ้ย
หล่อนนะซับมั่วไป
กูว่าแล้วดินนี่มันสิเป็นหัวกูอะเนี่ย เออ มันเน้นหมักดินอันนี้บ่จัก
มันเด่นโค้งเด่นโค้งวะ
เบิ่งแน่ ต้นงามแท้
รอดูเจ้าค่ะว่ามันสิหัวใหญ่ส่ำใด
ยาว เออ นี่เอาหัวมัน
หัวมันนะเจ้าค่ะ หัวมันเจ้าค่ะ
หัวมันบ่แม่นหัวมึง โอ้ย พอดีแซ่บส่ำนี้นะ นี่พี่น้อง
มัน 5 นาทีเจ้าค่ะ
ว้าย กรอบเฮ้ย
โอ้ย อ่อน อ่อน อ่อน
พอดีแซ่บ แม่น เชื่อมนะซ้ำสิแซ่บ
เธอเห็น เบิ่งคมแตะเขิบจะว่ามีทางนี้
นี่มันก็สิ
มันมักซ่อนกันได้
เป็นตาหัวลกอยู่
คนเงาหน่อยยังวะ
นี่เด้ หัวใหญ่
อย่าสะลงไปกันน้องฉันนะคะ
สะแล้วก็เป็นน้องฉัน อย่าเนี่ยมันเฮ็ดจังซั่น เฮ็ดจังไดก็ได้ก็นัก
ขุดไป ขุดไปเจ้าค่ะ
สองหัวเด้อก็พอ
มาในชุดแดงเจ้าค่ะ มาในชุดแดงนะเจ้าค่ะ
นี่ น่ะเห็นบ่ มันเป็นกว่าดินดำว่าเลย
อย่าสับอันแล้วมันหยาบแต่นะ สับเอาเบิดหาก
เอาบ่
แล้วแต่หลายคน ใครจะเชื่อมเจ้าคะ ใครจะเชื่อม
เอาเหง้าได้ดีวะ
นั่นแหละ ฉันยังว่าเนาะ ดูหลายเหง้าอยู่พี่น้อง แต่ว่าต้นงามต้นบ่งาม อันนี้บ่ค่อยงาม ก็ปลูกเสียบไว้ซื่อๆ เนาะ มันสิงามเอ็ดนี่เลย มันสิงามนี่ได้ ต้นกระเจี๊ยบนางหลายหลายพี่น้อง ต้นกระเจี๊ยบเจ้าค่ะ หมากกระเจี๊ยบ เนี่ย แล้วพี่น้องเอาไปถ้าเฮ็ดเป็นไร่เป็นไร่เนาะพี่น้องเนาะ ทำไวน์กระเจี๊ยบเจ้าค่ะเนาะ น่าจะโอนะ เนี่ยมันต้น ทางพี้มันบ่เป็นหัวนี่ ทางพี้มันคือบ่เห็นเป็นหัว มันสิแตกเขิบเลยถ้าเป็น พี่น้องเอ้ย หลังจากแล้วไฮ่แล้วนาแล้วก็ได้ เหลียวลงทุ่งแล้วก็ <laughs> เห็นแต่ตอเพียงเจ้าค่ะ แห้งกรอบไปแล้วพี่น้องเอ้ย อีกจักหน่อยก็เข้าฤดูทำนาอีกแหละ เดือน 1 เดือน 3 3 4 เดือน 5 เดือน 6 พี่น้องเอ้ย บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกมื้อ อันนี้หัวน้อยจะก้น
ดกแต่ว่าหัวน้อย
ก้นหัว
หัวสีสปา
มันหลายหัวแล้ว ซ้อนๆ อยู่เนาะ
แม่น แต่ว่ามันบ่ทันใหญ่
มันบ่ทันใหญ่ มันแนวใด
ดกแต่บ่ทันใหญ่
นั่นฉันว่าเงานั่น เงานั่น เงานั่น
นี่ก็ใหญ่เติบอยู่ ดกพร้อมเงาเนี่ย ดกดก
ดกกะขุดไม่หัวนี่
เอาหัวเดียวก็พอ
บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุก
ปีหน้าอำมาลาก็สิเฮ็ดไร่อ้อยไร่มันพี่น้องเอ้ย ผู้ใดกะสิมาสมัครเป็นผัวก็อย่ามาเด้อ
เนาะ เธอสับหัวมัน
ขี้คร้าน
สับหัวมันอวดๆ อยู่นะเธอ
ก็บ่รู้มันเด้มาทางพี่
นั่นเห็นบ่ ว่าแล้ว
สะบัดหัวหนาแท้ หัวดกได้อยู่นี่ก็หัวหนึ่ง
หัวมันคืองอนั่นน่ะเนาะ
งอคืออันนั้นน่ะ
งัดขึ้นโลด
งอคือของอำมาลาแท้วะ
ไม่มีนะคะ
ยาวค่ะ
นั่นคุณ
ยาวคือ
หัวยาวยาวพี่น้อง
โอ้ย ใหญ่เด้อ ว่าหัวมันบ่ใหญ่ นี่ นี่
พุ่น ยาวลงไปฮอดพุ่น
ซ้ำนี่แหละพี่น้อง แขนน้องทำนั่น
โอ้ย ยาวเนาะ
สับยาวแท้
เออ มันเหลือ โอ้ย พุ่น มันใหญ่ไปหน้าเลยเธอ
สับยาวเธอเฮ้ย อ้าว อ้าว
พุ่นลงฮอดไฮ่นา
สงสัยฮอดไฮ่นาคือว่าอีหลีเนี่ย อ้าว
มันอันนี้มันยาว
โอ้โห
เนาะ
สุดแล้ว
สุดแล้วจ้ะ
อ้าย มันยาว ยาวจ้ะ พี่น้อง พอดีกินซ้ำนี่นะ เต็มปากเต็มคำ
สับเอาฮอดแกนมัน
อ่ะ พอซ้ำนี่แหละ พอแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มกระต่าเลยมันก็ได้
สีทมๆ ไว้นี่ นางจัดการเองค่ะ นางบอกว่าเห็นมันอำมาลาเป็นหัว สิลองเชื่อมเบิ่งเพิ่นว่าเจ้าค่ะ
เชื่อมกับเธอเป็นคนเฮ็ดเด้ บ่ได้เป็น
เอา กดแล้วเพราะเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
เธอเป็นคนเฮ็ดเป็นสุอย่าง
ไป พายเอาค่ะ เมื่อวาน
บ้านของพี่ทำ
เมื่อวานนี่ก็สุดแดงเจ้าค่ะ พี่น้องเอ้ย
ข้าวทุกมื้อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน ส่วนตัวอยู่พินอยู่บ้านนาหัวคำ หลายพี่น้อง ดกดก
เพื่อสิต้มเฮ็ดโรงทานเลยเนาะ
แม่น
ต้มเฮ็ดโรงทาน คนมักกิน มักกินเห็ด
แม่นเจ้าค่ะ
ยากกัน แซ่บกว่าพี่น้อง กะซักกะสิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้า
<laughs>
นางอำมาลาจะไปเชื่อมมันต่อ
มันเจ้าค่ะ
พอดี
เชื่อมบ่เป็นในฉันเชื่อมบ่เป็น นึ่งก่อนจั่งใส่น้ำตาลบ่พี่น้อง เชื่อม
ใส่น้ำตาล
ต้มใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่กะทิเนาะ
เออ บ่ใส่ก็ได้กะทินะ ใส่แต่น้ำตาลก็พอ
แม่นบ่
จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง
โดยมาทางนี้ก็สิได้อำลาพาจากก่อนนะเจ้าค่ะ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า เอื้อยอ้ายเบิดสุขุสุขคนเจ้าค่ะ ไปแล้วเจ้าค่ะ ค่อยพบพ้อกันใหม่ ค่อยพบพ้อกันใหม่นะเจ้าค่ะเนาะ